สวัสดีครับ ช่องหลิว เต๋อหัวพากินพาม่วนด้วยครับเด้อ วันนี้ถ่ายไก่ย่างครับ ไก่ย่าง กินฮ้อนๆ นะครับเด้อพี่น้อง มาอุดหนุนผมแน่ เฮ้ยจ้า
นี่ไม้กี่บาทครับพี่
10 บาทครับ เนื้อไก่จ้ะ
เนื้อล้วนเหรอครับพี่
เนื้อหนัง เนื้อหนังจ้ะ
แล้วตับขาย เอ้ย หัวใจขายไงพี่
จ้ะ หัวใจก็ 10 บาทครับผม เออจ้ะ
เอาไม้หนึ่งก็ข้าวเหนียวถุงนึงพี่
ข้าวเหนียวถุงหนึ่งเนาะ
ครับ
25 ครับ
มีน้ำจิ้มอะไรบ้างพี่
25 จ้ะ
มีน้ำจิ้มบ้างครับ
ฮะ
น้ำจิ้มมีป่ะ
มี ราดเลยไหม แยก
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
จิ้มไก่
น้ำจิ้มธรรมดาใช่ไหม ไม่ใช่ปลาร้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อครับ
25 จ้ะ ขอบคุณครับ
ครับ
จ้า ไม้ 20 จ้า ไม้ 20 ครับ ไม้ใหญ่ ไม้ละ 20 จ้ะ มาอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ นี่เลยจ้า ไม้ 20 บาทนะจ๊ะ มาอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ มีหลายอย่างครับ มีหลายอย่างเลยจ้า ลูกชิ้นก็มี ไส้อั่ว แหนมหมู ตับกึ๋น ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นจัมโบ้ ไส้กรอกรมควัน ลูกชิ้นหมู แล้วก็ใส่เครื่องปลาร้าสับนะฮะ มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับผม วันนี้ขายนะครับ ขายจ้า ลูกค้า FC คนไหนนะฮะ หิวก็มาได้นะฮะ อยู่ที่ราชวิถีซอย 7 นะครับ เบอร์โทร 0926648112 นะฮะ โทรมาได้นะครับ ส่งที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ รับส่งทุกจุดทุกที่นะครับผม บอกเลยนะครับผม รับส่งได้จ้า รับส่งนะจ้า ไม่ต้องคอรี่นะ เป็นคอรี่เองเลยจ้า มาอุดหนุนผมหน่อยนะฮะ ฝากกดติดตามช่องหลิว เต๋อหัวด้วยนะครับ พากินพาม่วนด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ถ้าน่ากินก็รับฝากรับซื้อกันได้นะครับผม มาอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ ไม้ 20 บาทครับ ไม้ใหญ่ๆ นะฮะ ไม่ได้โกหกนะฮะ ไม้ใหญ่ๆ ไม้ 20 บาทจ้ะ ดูได้ ดูได้นะครับผม ไส้อั่วหมูก็ 15 บาท แหนมหมู 15 บาท เนื้อไก่ 10 บาท กึ๋นไก่ 10 บาท ลูกชิ้นเนื้อ 10 บาท ตับไก่ 10 บาท หัวใจไก่ 10 บาท ลูกชิ้นหมู 10 บาท ไส้กรอกรมควัน 10 บาท พริกหมูจัมโบ้ 15 บาท และไส้อั่ว เอ้ย ไข่ทรงเครื่อง 25 บาท ปลาร้า 20 บาทนะฮะ ผักฟรีนะฮะ ผักฟรี มีพริกฟรีนะฮะ กระเทียมฟรี น้ำจิ้มก็มีฟรีนะฮะ บริการกันได้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องหลิวเต๋อหัวพากินพาม่วนนะครับ เด้อ นานๆ ทีได้ลงนะครับผม ถึงจะเป็นยังไงผมก็จะทนขายอย่างเดียวนะ ผมขายไม่แพงนะฮะ ไม้ละ 20 บาท แต่ไม้ละ 20 บาทนะฮะ สวัสดี เอาไว้โอกาสหน้าผมจะลงคลิปให้ดูใหม่นะฮะ สวัสดีครับ